เคยร,รู้เรื่องสัตตานังไนะเคยได้ยินว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดนี่เคยไหมวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดคำนี้ถูกต้องไหมวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดถูกต้องหรือถูกต้องไหมไม่ถูกต้องหระอ แล้วอะไรเรียนไห้ไตเกิด,น,ด,ดน่าจะเกิดแล้วก็ดับแล้วการเวียนไห้ไตเกิดมีมไหมแล้วใครเป็นคนเวียนไห้ไตเกิดสัตสต,ตานันใช่ <laughs> สำหรับคนที่ยังไม่รู้จะให้ จะให้ทราบนิดหนึ่งนะซึ่งเชื่อว่าความรู้นี้ไม่ค่อยมีคนเอามาเปิดเผยนะนะไม่มีคนไม่ค่อยมีคนได้ทราบเลอภิกษุชื่อสาติเนี่ยพูดว่าวิญ,ญญาณเหียนไยตใ่เกิดวิญ,ญญาณใปเกิดในภพนั้นภพนี้พระพุทธเจ้าตำหนิว่าเป็นโมคบุรล นะแล้วก็ตำหนิภิสูุสาติว่าเธอชื่อว่าย่อมกล่าวตู่เราด้วยถ้อยคำที่ตนเองถือเอาปิดด้วยนย่อมประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นนั้นมากด้วยย่อมขุดตนเองด้วยข้อนั้นจับเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เกื้อกูลแก่เธอตลอดกาลนานโอ้โดนหนักเลยนะ่ <c oughs> แต่พวกเราฟนะังวิญญ,ญาณเวียนว่ายตายเกิดมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมเห็นนะ ทีน,นี้โอสาติถูกว่าขนาดนี้แถมจะถูกไล่ออกจากพิสูด้วยนะเนี่ยอืมบอกยังพอจะนับเป็นพระเป็นสง์ในธรรมวินัยนี้ได้ไหมเนี่ยโอโหเหมือนเรานะยังเป็นอุบาสกอุบาสิกาได้ไหมเนี่ย <laughs> ใช่ไหมนี่ครูเจ้าตําหน่ขนาดนี้ก็ก็<ม>เลยต้องไปดูว่าแล้วใครเวียนไหวตายเกิดกันแน่ ถ้าไม่ใช่วิญญาณ <c oughs> ก็มีคำตอบอีกเหมือนกันพระจรตจาคตตัสกับภิกษุทั้งหลายบอกเปรียบเหมือนการซัดท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศบางคราวก็เอาโคนลงบางคราวท่ามกลางลงบางคราวเปลายลงร่องบอกภิกษุทั้งหลายสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก เล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัตบางคราวเล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวเล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้เพราะอะไรเพราะความที่เขาไม่รู้ซึ่งอริสัต์ทั้งสี่นั่นเองเห็นนะพระองค์ไม่ได้พูดว่าวิญญาณเวียนไหวตายเกิดน,นะพระองค์พูดว่าสัตว์สัตว์เปียนไหวตายเกิดสัตว์นะเป็นผู้เล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัตร างคราวเขาเล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้เห็นนะบาลีใช้คําว่าสัตตานันสัตตะสัตตาหรือสัตตานันนี่ดังนั้นเวลาเราได้ยินคําว่าสัตสัตสัต์ของพระเจ้าเนี่ยมันเริ่มมีความหมายเล็กซ์ซิงแล้วนะมันไม่ใช่หมูหมากาไก่ธรรมดานะก <c oughs> ลายว่าเราทุกคนเป็นสัตตานันนะ ลมก็เป็นสัตว์เทวดาเขาเป็นสัตว์มนุษย์ก็เป็นสัตว์เปรตวิสัยสัตว์นรกเดรัจฉานทุกคนกำลังแล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏอืมเป็นเรื่องใหญ่เรื่องต้องแก้ความเห็นกันใหม่แบบขนาดใหญ่เลยนะ,ะวันนี้มาเปิดประเด็นใหญ่ประเด็นหนึ่ง ท่นี้แล้วคำว่าสัตว์เนี่ยมีนิยามไหมความหมายของคำว่าสัตว์สองพอสูตรนี่ไม่พอมีพสูตรที่สามอีกราธะเขาเลยถามพรุ้ทธเจ้าว่าคำว่าสัตว์มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่พระเจ้าค่ะระตถาคตจึงบอกว่าราธะความพอใจอันใดราคะอันใดนันทิอันใดตัณหนาอันใด ที่มีอยู่ในรูปมีอยู่ในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณราธะการติดแล้วการข้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยจึงถูกเรียกว่าสัตว์เ okay, หนะ็นไหมพระศา,ศาสดานิยามชื่อสัตว์ว่าหมายถึงอะไรใครคือสัตว์นะีเห็นนะอชัดเจนนะอ่าดังนั้นสัตว์นี่แหละเป็นคนเข้าไปหลงยึดคำหน้า <c oughs> นะ ท่านี้ถ้าจะให้ถูกต้องมันเป็นอย่างนี้มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งไม่รู้อะไรอ่ะให้รู้จักมันว่ามันคือสิ่งสิ่งหนึ่งก่อนแต่มันไม่ใช่ันห้าไอ้สิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยขณะที่มันมีอวิชชาแล้วมาหลงยึดขันห้ามันจะถูกนิยามเรียกว่าสัตตานังนะดังนั้นคําว่าสัตว์หรือสัตตานังเนี่ยมันเป็นนิยามเรียกชื่อของสิ่งสิ่งหนึ่ง ขณะที่มันมีภาวะของการมีอวิชชาแล้วมาหลงยึดขนันธะ์หน้าแต่เมื่อมันได้สดับในธรรมประพฤติปฏิบัติตามอริมักเน่งแปดจนกรทั้งอวิชชาหมดไปวิชาเกิดขึ้นสิ่งสิ่งหนึ่งนี้จะถูกเรียกหมายว่าวิมุตติยนานัตสนะนะและวิมุตติยนานัศสนะนี้พระตถาคตบอกว่าจะตั้งอาศัยในวิมุติ รรงบอกว่าวิมุตตินัทสนะก็เป็นธรรมชาติมีที่ตั้งอาศัยหาเป็นธรรมชาติที่ไม่มีที่ตั้งอาศัยไม่ตั้งอาศัยในอะไรเล่าตั้งอาศัยในวิมุตนะดังนั้นมันมีธรรมชาติใหญ่ๆอยู่สองสองระบบคือสมมุติกับวิมุตสมมุติวิญญาณจะตั้งอยู่ในขันทั้งสี่คือรูปเวทนาสัญญาสังขารส่วนวิมุตนะหรือ ส่วนนิพพานนะวิมุตติยานทัศนะจะตั้งอาศัยในวิมุตติอ่าเป็นอย่างนี้นี่สองระบบใหญ่ๆเป็นอย่างนี้นะและคุณสมบัติของสองระบบใหญ่ๆนี้จะตรงกันข้ามกันเลยนะฟังสมมุตินี้มันจะมีสามอาการเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาะวะอย่างอื่นปรากฏคือเสื่อมเรื่อยๆ เหมือนก้อนน้ำแข็งมันตั้งอยู่เฉยมันก็เปลี่ยนรูปร่างตลอดเวลาเนี่ยนี่คือเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างหนึ่งปรากฏเปลี่ยนแปลงตลอดนะคุณสมบัติมันมีสามนะฝั่งนี้เกิดปรากฏคืออุปาโทปัญญ,ญายติสองเสื่อมปรากฏคือวะโยวะโยคือเสื่อมปัญญายติสามเสื่อมเรื่อยๆทิตตสารยถตตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างหนึ่งปรากฏ ส่วนอีกฟังหนึ่งตรงข้ามกันเลยพระเจ้าบอกว่าณคนะือไม่ณนะอุปาโทปัญญายติไม่ปรากฏมีการเกิดสภาวะนี้ณนะวโยปัญญายติไม่ปรากฏมีการเสื่อมณทิฏฐะอัญนญะัตตังปัญญายติเมื่อมันตั้งอยู่เนี่ยไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏมันอยู่นิ่งคงตัวตลอดกาลไม่มีการเปลี่ยนแปลงนิ่งสนิทไม่มีการมาการไปนะ นี่คือคุณสมบัติของสองระบบนี้ซึ่งตรงข้ามกันดังนั้นสองระบบนี้เวลาพูดคุณสมบัติที่ตรงข้ามกันไม่ได้ใช้อันนิจังทุกขังอนัตตานะหรือนิจังทุกขังอัตตาเนี่ยไม่มีอันนี้บัญญัติกันใหม่นะจะพูดว่าอุปาโทกันนัอุปาโทน,นะทนะดังนั้นนี่นคือความจําเป็นว่าทําไมจะต้องมาใช้พุทธวจนะนะเพราะความที่สาวกไม่ได้รอบรู้ระบบธรรมชาติทั้งระบบ จึงบัญญัติอะไรไม่ได้บัญญัติมาปุ๊บผิดนะเชื่อ <c oughs> สัตตานังเหรอจำเป็นต้องมีอะไรรูปประกันสัตตานังเป็นคนเข้ามาหลงยึดรูปหลงยึดเวทนาหลงยึดสัญญาสังขารและวิญญาณ รูปไม่มีในสัตตนางมันเข้ามาหลงยึดรูปมันเข้ามาหลงยึดวิญญาณตัวมันคือสิ่งสิ่งหนึ่งดังนั้นสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยตัวมันจริงๆก็คือวิมุตตินั่นเองแต่มันยังเรียกวิมุตตไม่ได้เพราะมันมีอวิชชาจึงถือเรียกว่าสัตตานางแต่เมื่อใดมันหมดอวิชชาเนี่ยมันจะถูกเรียกหมายว่าวิมุตติอนัสนะซึ่งจริงๆมันคือสภาวะเดิมของพวกเราทุกคนที่มีอยู่ตลอดกาลเลย และสภาวะนี้กำลังแล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏเพราะความหลงเพราะการมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นมันมันเลยท่องเที่ยวไปกับขันธ์หน้าภาวะก็คือจะไม่มีรูปขันธ์ก็ได้ก็ไปยึดกับมันไม่เกี่ยวกับรูปประคันเลยมันเข้ามายึดรูปประคันบางสภาวะของภายใต้าการมีอวิชชาของสัตตานั้น เช่นบางสภาวะที่ไปเกิดเป็นโหมูปที่ได้สมาธิตั้งแต่อากาสาน,านายยัญใจจตนาขึ้นไปก็จะไม่มีรูป,ประคันนั้นนั่นเป็นการพูดในระบบของสมมุติถ้าพูดเกี่ยวกับรูปจะต้องมาพูดในเรื่องระบบสมมุติลนะ,ะนะแต่ตัวมันเนี่ยไม่ใช่รูปตัวมันไม่ปรากฏการเกิดไม่เสื่อมไม่ดับมีอยู่ตลอดนะ ดังนั้นเหตุที่พระุทธเจ้าตําหนิมากว่าพูดว่าวิญญาณเ็นไหวใจเกิดมันจะทําให้เกิดความเข้าใจผิดว่าวิญญาณจะนิจจังอยู่ตลอดวิญญาณไปโน่นไปนี่ไปนะวิญญาณก็ไม่ตายสิวิญญาณก็เที่ยงแท้สิใช่ไหมแต่จริงๆแล้ววิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเกิดดับตลอดเวลาผู้พุทธเจ้าตรัสว่าอย่างนี้บอกภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนเกิดดับเกิดดับเกิดดับตลอดเป็นาธาตุรู้ที่เกิดดับไม่ใช่ชีวิตไม่รู้เรื่องอะไรแต่สัตตานางเข้ามาหลงยึดมันว่าเป็นตัวมันเนี่ยพอกใจไหม